ซ้ำสิโฆษณาลูกชิ้นเด้อลูกชิ้นเด้อว่ะ
พยังกระตุกแลนแวลัดนาเขาหะแล้ว
โจงกระโตกแล่นเนาะรัดให้เขาซื้อซอยเนาะ อันนี้แม่ไล่สนับสนุนเด้อซื้อซอยเด้อเด้อ ฮะ
มาหน้ากระตุก
กำลังกลุกกุกกัวอยู่เฮ็ดเครื่องขายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะทั้ง สาวๆเฮาพี่น้องเอ้ยโห ต้องล้างก่อนบ่
แม่นแม่ล้างก่อน
ต้องล้างของขาย
น้องดิน
ให้น้องปลาใช้คือมาเสียบใส่กันซะน้องปลาเนี่ย
ถ้าบุญจะหา
ฮะ เพิ่นคุยโทรศัพท์บ่ โอ้คุยโทรศัพท์กับสาวแก้วเพิ่น เพิ่นโทรมายังหำนะ อ๋อ โอ้สามสาว สามสาวสิเฮ็ดเครื่องเตรียมไว้ขายมื้ออื่นว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะ มาแดงได้บ่เออดื่มเนาะเฮ็ดเครื่องขายไว้มาแรงดื่มดื่มพี่น้องเลย
โอ้ย
อ้าว
เป็ดเด้อ
เฮ็ดอยู่เทิงพี่ล่ะเป็ดนะ
หอนเข้ามาพี่
ขึ้นมาเทิงพี่น้องเตี้ยขึ้นมาเทิงพี่ลูก เตรียมพร้อมมื้อนี้เนาะ
สามอัน
เฮ็ดจักอันนาง
สาม
สามอันนะไม้เท่าไรบัด
ไม้สอง
ไม้สองบ่
สิเฮ็ดไม้สามมัน
เฮ็ดไม้สามนะว่าบ่
หมูก็ขายไม้สามนะคะก็เฮ็ดไม้สาม
เออ เพราะว่าอันนี้มันก็แพงหน่อยเด้เนาะ ไม้3,000กันนั่นอยู่เด้อเฮ้ย มีไฟอยู่บ่ฮะ
ให้โคม
บ่อันไฟสิเฮ็ดปิ้งอะนะ
เออ
ข่อยเห็นนะข่อยก็อยากเลยข่อยก็
นี่แล้วเขายังไม่ติดทาน
บ่ ปิ้งให้แม่แล้วก็ลูกจัก เด็กหน่อยไปสิแหกมานนี่
ไม่นะ
เอาอันเปเปนั่นเด้อ
ตังไฟน้องเตี้ย
อันเปเป
ดังไฟ
เดี๋ยวก้อนห้อยแล้วก้อนก็ได้ได้สังดังก็ได้ไพ่ก็มีอยู่แล้วว่านะตุนเนาะ
เอาพวกมันติดเด้ทาน
โอ้สันบอก
แต่ทานเด้ตัวนี้
อืม
แถวดังไหมนะแถว
คนได้หนังผ่าน
ไม่3,000เนาะขายไม่3,000บ่น้องติ๊ก โอ้ เอาอันเปเปนั่นสองเด้อ เอาลูกชิ้นลูกชิ้นยังนี่นะ
กินงัวบ่
ชิ้นงัวหรือชิ้นหมูนะ
หมูประมาณนี้แหละเบิ่ง
บ่ลูกชิ้นหมูบ่
เบิ่งดูของ
อืมผู้ทางประตูก็เปิดหมอลำเนี่ยบัดนอนเฉยอยู่บ้านสะระแงงอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ้ย หมูบ่
ใส่จักลูกบ้าน
ใส่สี่ไหม
สี่ลูก3,000แม่นบ่
สองไม้ห้า
อืม
เบย
เอาขาย
ใส่สองไม้ห้าแล้วก็ใส่สามลูกวะ
เออ
ใส่แล้วนะ
สามลูกเอาสอง
อืม ทำสามลูกน่ะ2,000ทำสี่ลูกนั่น3,000
เฮาก็บ่พารุดเลยเนาะเฮาก็ขายที่ปิดเดียว
เออก็ขายไม่แต่สามก้อนได้ว่า
แม่น
ผู้ลางคนก็บ่ได้ต่อได้เนาะ ผู้ลางคนก็สิขายสามก็เขาบ่ต่อ ทำผู้ใดต่อก็ลดซะผู้ลดได้เขาก็ แม่ค้า หาก็เป็นแม่ค้าสองงานนี่เนาะ เบิดเท่าไรนางไปซื้อ ก็คือสิเบิดหลายกว่าซื้อขนมมื้อนั้นอยู่เนาะ
หลายอยู่ จักไหลมาเลยลืมอยู่โทรศัพท์พอผู้แค่เมียน
บ่
ใช้ชีลูกผมว่า
อืม
สี่ลูก3,000
อืม
นี่
ป้าตะผู้
เจ้าเฮ็ดเวียกทำแม่หลอกแม่ไล่เพิ่นกำลังจามอยู่
ตะเสะตะสะมาแล้วผู้
สปอยขอบไปนอนดิน
คุยกับผู้ใดลูก
แม่แก้ว
แม่แก้วสบายดีเด้อแม่แก้ว
สบายดี
น้องปลา เฮ็ดหยังคุยหยังกันนี่
เราเฮ็ดเราอัดคลิป
อ๋อคุยอัดคลิปบ่ฮะ
เลย
โอ้คุยอัดคลิปกับเจ้า
สัญญาณของบุมีแบบเอ้ยตอนนี้จนเน็ตแล้วค่อย
สัญญาณเน็ตอ่อนบ่
บ่มีเน็ต เน็ตมอน
เน็ตหมดเลยเอาเน็ตเบิดก็คุยได้สะ
เชื่อมเอา
เสื่อมบ่โอ้ น้องปลาคุยโทรศัพท์กับทั้งแม่แก้วเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
จำเฮ็ดลูกชิ้น ลูกชิ้นขายจำลูกชิ้นนี่เมตู้นี่
จามลูกชิ้น อย่างนี้นี่
สัญญาณบ่มีเอาแอดแล้วแหละมื้อนี้ค่ะ
สัญญาณบ่ค่อยมีบ่
เออ
เฮ็ดเบิดเลยบ่น่ะ
เลย
ห้อยเบิดเลยแม่นบ่
ยังว่าไม่กระโตกเลย
โอ้ยเนาะโทรศัพท์น้องปลาก็อ่อนแอดแท้นี่
มาสัญญาณบ่มี
ฮะ บ่
โอ้ย
บ่
สัญญามันบ่มี จะให้ข่อยเฮ็ดอะไรข่อยจะเมื่อยเลยนี่
เกือบตกตาราง เกือบเป็ดสิกิน
โอ้ยเนาะเนาะข่อยบ่มีเน็ตเนาะข่อยบ่มีเงินซื้อบัตรแล้ว
อย่างหาสัญญาณพี่น้องเอ้ย
หกไง
6 โล
เพราะว่าเพิ่น สัญญาณเน็ตบ่มีแล้วอาศัยเสื่อมเนาะพี่น้องเอ้ยอาศัย
มาเด้อมาเด้อแม่แก้ว
อุดหนุนเด้อแม่
เสื่อมก็เลยแบบ
มาอุดหนุนแม่ค้าใหม่เด้อ
เอาบ่สิอันสิถือเมื่อให้นี่
เอาบ่แม่ร้ายมาสิซื้อมาให้นี่
อุดหนุนนะแน่สิถือเมื่อให้นี่สาวแก้ว เจ้าอยู่ไสตอนนี้นะ
นี่
ฮอนดอกนั่นก็มีน่ะเนาะ
ตัวนี้เอาอันเดียวนึงอันนี้ โดย
เท่าไรนั่นน่ะ
เท่าไหร่วะ
30
35
มึงหน้ามึงอื้อได้เพื่อนรถนี่
บ่ เดี๋ยววันนี้สิเฮ็ดได้บัดนี้สิขายไม้เท่าไรตัวน่ะ
แรงได้แม่
โดยค่ะ
ขนมนี่ก็ซื้อไว้แล้วนี่ นึกว่าขมัง นี่
น้องปลากินอมยิ้มนั่งเจ็บแขวนั่งไห้อยู่มื้อนี้นะ ฮะ <laughs> เอ้ยสติ๊กชื่ออมยิ้มมาเลยให้น้องปลากินอมยิ้มเจ็บแขวอยู่นั่งไห้อยู่มื้อนี้ <laughs> เออไล่อมยิ้ม
เดี๋ยวอมยิ้มดิ
นี่ในเพื่อนรถนี่จะห้องบ่มีนี่ แม่เอามาขาย
ลายขนาดนี้เนาะ
แม่ตู้เอามาไหม
ขายเบิดนี่โอ้ได้หลายเติบได้เนาะ
หลายเติบอยู่
ห้อยน้องเตี้ยห้อยละปิ้งบาดนี้เฮา เอ้านกก็อยากกินน้ำเลยได้นี่ เนาะ
เราต้องไปแกะออก
ตัวนั้นนะแกะเนาะแกะถุงยางตัวน่ะ
เดี๋ยว
พอมีถุงยางตัวเดืองเจ้าไม่ได้เอาบ่ ไม่เอาติ
ตัวเหลืองแหละแซ่ ตัวหลายมันแพง
ตัวนั้นแพงกว่าตัวนี้บ่
เพราะมันเป็นทั้งดอกชีสเลยตัวนะ
มันตัวนั้นสิมีเนื้อลายด้วยเนาะ
แม่มันมีชีสทางในอีกได้ไหมตัวนั้น
ตัวนี้อาศัยว่าตัวนี้มีแป้งเด้
มันสิแพงกระหมูแต่มันกระโบหลายตัวนั้น
นะเฮ็ดแล้วแล้วก็เก็บใส่กล่องโฟมเตรียมไว้ลงขายบะแลง จักโมงสิลงนี่
บ่โดนดอกจักโมงแหละ
อันนี้หากะบ่ายโมงกว่า
ประมาณ3 โมงก็ลงแล้ว
3 โมงก็ลงบ่มีคนอยู่บ่3
เด้อ
โมง
นี่ดอกบ่เบ้าแล้วเด็กน้อยเขา
มีแล้ว 3 โมง
ใครอยู่ลงแต่เวียงแต่เว้นอยู่เนาะ
เด้อ
ก็สิเบิดไว้อยู่
แค่ลงเผื่อเป็นเด้
ฮะ
ลงเผื่อเมียน
เพื่อเฮาล้างพื้นล้างไฟเพื่อย่างเนาะ
มันละคือยา
คือบ่หนึ่งใส่ซึ่งหลดล่ะ
มันบ่แซ่บนะ
หนึ่งแล้วบ่แซ่บบ่ มันบ่หอมติ
เลย
น้ำจิ้มได้สาเหตุบ่ได้น้ำจิ้มนะ
เสื้อ
น้ำจิ้มน่ะซื้อเอาบ่
เลย
อ๋อจะว่าแบบเฮาซื้อน้ำซอสอหย่างนั้นมาปรุงมาเฮ็ดเองบ่แม่นเนาะ
เลย
โอ้ยมันบ่แซ่บ
ใส่สาอันนี้แช่น้ำแข็งไว้ อัดน้ำแข็งไว้ตัวนี้
ทำซ้อน มันจะซึ้งแล้วนะ
ตัวแดงได้สิได้ขายดีเจ้าเอามาหน่อยซ้ำอันเดียวนึง
เฮาเห็นด้วยนะมันจะขายยากนะ
โอ้เคยเอามาเธอหนึ่งแล้วเนาะ
ก็เลยเอา โลเดียว
อย่าได้ขายยาก
เด้อ
ผู้ทางนี้กับพี่น้องเลย จุไผอยู่ว่าซั่น จุไผเป็นได้คุยได้เลยล่ะ
นะ
บ่มีสัญญาณขาดหายติ
มันก็บ่มีเน็ตเนาะ
ฉัน
บ่มีเน็ตเสื่อมเน็ตซื่อ
ตอนนี้ไม่ว่ามันขาดเนี่ยขาด
เห็นอะไรเนาะ
โอ้ยเอายังจุนะนาง เอาบ่ได้พาให้มันน้อยว่าพื้นก็เอาแบบนั้นได้บ่ทานกะ
จับดุมจะว่าสิกินหรือบ่
กินแล้วแล้วกะ
เออตำบักหุ่งขายเพิ่มเลยบักหุ่งก็เป็นโนนเลย
เอาแบบขายลูกชิ้นน้ำเอาตำหุ่งขายน้ำติ เออ
เลยค่ะเออ
เจ้าช่วยเลยแบบ
แม่ค้าเอ้ยว่าสันน้องปลาวะ น้องปลาแน่สิเป็นแม่ค้าเอ้ยติ๊กสิว่ามันแม่ค้าเอ้ย <laughs> เตรียมตัวเด้อบ่แรงนี่
เขาพาได้โฆษณาขนาดไหนโฆษณาขาย
โฆษณาขายให้เอ้ยติ๊กแน่เด้อ
ชวนจะไปมีจะไปกินบ่ไม่ อ้าว
นั่นเด้ทางนี้กะ
มันก็มีส่วนนะบัดนี้ฮะ
บ่ เพิ่นไปขายทุกก่อนแล้วเพิ่นโฆษณาให้บ่
ว่าชุมคอยนี่ขายให้กะ
เจ้านะ เอาน้องติ๊กไปใช้สบัดนี่
มาแรงแล้วขายไปแรงแล้วอัดคลิปไปให้มันไลฟ์เนี่ยเด้อ
ขายน้ำกันนั่นแหละว่าขายที่จุคนตรงไหนเอ้ย
ขายน้ำกันเนาะ
โอ้ยขายเลยนะคะ
ปาดบ่เอามือหอม
โอ้ทางนั้นกระจุไผ่อยู่ว่าซั่น
ยับจังซี่นี่
พอขับรถก็ช่องไม้ได้
นี่ อย่าปาดเลิก
ปาดเลิกมันก็นั่นแหละเนาะ
ปาดเลิกค้างมันก็อ้าแห้งเลย
เวลาเขาปิ้งมันสิอ้าแห้งพี่น้องเลย
ปะเป๊ะเป๊ะใส่หัน เอ้ยไม่ค่ามิ้นแห้งบัวา
<laughs>
ตั้งใส่แล้ว มันเป็นกว้าง
แล้วพวกนี้มานี่มันจะจู้เตานี่
โอ้
ยังไม่ได้อีกเลยจ้ะพี่เจ้า
ต้องหาไม้เสียนใส่น้ำนางเลย มีไม้เสียนใส่น้ำ
นี่ ต้องเอาไม้ใส่ก่อนแล้วก็จะเอาถ่านลง
เราต้องมีไม้เสียน
ไม้น้อยๆใส่ก่อน
น้ำจิ้มนี่บ่ได้ปรุงเพิ่มบ่
บ่เราได้ปรุงเราซื้อสองถุงเราเห็ดแบบเหนียวๆแล้วนะ
โอ้ทงเท่านั้นจิ้มซื้อมา
ถุงเป็ด
ทง8,000บ่ เอามาใส่นะเอาไม้เสียนมาใส่ลูกปลา
ถูกต้อง อย่านะให้ทุกรายอันนะ ไหนดูแม่
เอาตีอ้ายก็ลูก
ดื้อเด้อ
ได้2,000หน้ารถออกรถกำไรคืนนี้
หาไม้กับ10,000 30 35ไม้กับทึนเด้อ
12 4 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34
จักไม้แม่
แม่ก็ลืมแล้ว
<laughs> มาขยับกัน
เพราะว่า
นับยากนี่ลืมเลย
เพราะว่าลืม
เนาะ
ใส่ก็ใส่อ่ะ
หาไม้กับ10,000 10ไม้กับ20เนาะสติ๊ก ได้ทุนออกกับเดือนกับกำไรได้อยู่ดอก นับออกหาไม้10หาไม้10หา
10ไม้สาวเลย
แม่น10ไม้กับ20
ง่ายได้ 35,000 ไปเอารถ
นี่ดิ สาว
คืนมัน
30
มาไผ มาเจ็บเสดียว
เอาออกอีก เอาออกอีกอันบ่เอาออกอีก3ไม้ เอาออกอีก3ไม้ก็ได้ทุนนะ
40 50 6แม่นละ 60 80ปลาย 60 เนาะ70
70 โอ้ได้อยู่30 40ปลายพัน
80 86 86,000
บ่รวมทั้งทุน80ปลายพันกำไรมันน่ะ30ปลายพัน
แม่นละ
เอาละนี่กะสติ๊กเอ้ย พอได้ จนเจือครอบครัว เนาะ
ติดเลย
ไฟนั่นก็ติดแต่บาทนี่ ย่างละบาทนี่ อย่าให้มันใหม่ได้ละ ไฟ มันใหม่แล้วมันสิบ่แซ่บเด้ คือแล้ว เอา
เคยแห้งหัวยองอยู่ซ้ำ
<laughs> หัวหยองยำดิ เอาเตานี่ลงไปกับบ่นะ บ่มีอันแบบเพิ่นเฮ็ดเตาแบบยาวๆคือกระดุมน่ะเนาะ แม่นบ่เจ้าเคยเห็นบ่เพิ่นเอากระดุมยาวๆเฮ็ดแบบย่างนะหลังกะเซียเนาะ
สบายดีเด้อน้องๆโดย
สบายดี
น้องเตี้ยเฮา
เพราะว่า
มาอุดหนุนนะเด้อ
กินอย่างเดียวน้องเตี้ยเฮา
คือได้ปั่น
ฮะ จะเอิ้นไผน่ะ
เอิ้นผู้บ่าว
เอิ้นผู้บ่าว
คนเห็นคนกายทางกับบ่ได้เอิ้นใช้รถบาทนี่
คักบันยัง
โอ้แนวนี้ก็ขายเบิดไว้ยีดอกเฮ้ย
สบายดีเด้อทางนี้
นี่ขายอยู่คนละวะป้าซื้อลูกชิ้นซอยแน่
เต็มอันนี้เด้ออีนี่เนาะ
ไม่นะมันดำบ่ไปล่างก่อนว่าล่างถูออกใช่ไหมนั่น
แล้วทูยังมาโหลดอยู่ก็คือไปเอาพอดีก่อน
เอาต้องเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาไปให้เอ้ยติ๊กถูก่อน มันสีดำเด้มันเวลาเรากินนะมันสีคิวคิวเสร็จเด้
จับถอกน้ำออก อย่าให้มันแก่ที่ดินไม่ปากมันฮะ
ทางการทางบ่ได้บาน
เป็นอะไร
บ่ได้ได้แห่งนี้เห็นผู้บ่าวรอๆนี่เอิ้นให้มาซื้อซอยรถ
เอิ้นเลย
โอ
รอได้
้
รออยู่ได้
ประมาณจัด
เป็นคนรอบ่ได้นะเนาะนี่เนาะ
โอ้ยหูจักเขาบ่จักหูจักเอาล่ะหูจักเข้าเฮียน
ไปเลย หาแล้วชื่อแน่นี่
เขาเรียนพร้อมกันอยู่
บ่
เข้าเฮียนเห็นเขา
ใครอยู่สะเป็นหมู่รุ่นเล่าวข้าวเดียวเขาโรงเรียน
3
เฮ็ดอันนั้นได้สะบัว
ไม้หนึ่ง3,000 3,000ซื้อซอยแล้วซาบัวได้อุดหนุนใครหลายๆเนี่ย
น้อย เจ้าจ่ายไม่ค่อยบ่
เนี่ยชว่าไม่ซาบัว
บัต อันนี้เด้
ขนาดเงินเติมเน็ตเขายังบ่มี
สอง ไม้หนึ่ง 2,000
โอ้ ทางแน่น้องว่าวทางเงินเติมนิดยังบ่มีให้เราซื้อนี่ให้เจ้ากิน
น้องปลา น้องปลาบ่มีก็ ห่วย
เบิดได้เนาะป่าเนาะ
ข่อยยังบ่มีแล้ว
บางนี้แม่แกทำไมคลิปสัญญาณเลยเติร์ดเติร์ดเติร์ด
มันมีสัญญาณมาเนาะ
เออ
อันนั้นไม่เท่าไรแสน
เผาเอารถนะ
ไม้สอง
ไม่ชงอันนี้สาม
ไม่ซองบ่คือสาม
เออ
อันนั้นชงอันนี้
จังว่าแม่ค้าเขาเจ้า
บ่เออต้องถาม
อันนี้เท่าไรก็
สอง
แม่ค้าเพิ่นสะบัว
ต้องถามไหมคะ
ถามแม่ค้าเพิ่นเองกันนี่สิว่าเรามาละพัน
เออ เนาะ
2,000
จังหน่อยสติ๊กสิว่าเอาแล้วว่าได้ข่อยเห็นไม้สามบัดเอ้ยโต๊ะขายข่อยคือไม้ซองมานะฮะ
ผักบันยังวะ
อ่า
กระป๋องปลากระป๋องโรซา
อืม
จังแล้วพัน
พัดได้ไรอยู่ดอกบัดนี้เอาใส่เอา
ซองเพื่อล่างบ่
บ่อันนี้เฮาย่างนะมันดำในเวลาเฮาปิ้งน่ะมันสีดำเด้เนาะสติ๊กเนาะ
ไฟแห้งโพดบ่
อืม
ปีนไว้ให้
อันตัวไปเปนั่นก็ขายสามบ่สติ๊ก สามคือกันบ่ อันนี้เอ้ยโต๊ะ
สีแดงนั่นได้ด้วยจ้ะ
ซะแล้วมันเอ้ยโต๊ะขายรูปให้เจ้าได้เนาะไม้2,000ว่าซั่น
ให้ 2,000 ว่าซั่น
สีแดงดิ
สีแดงไม้สอง
เออ
ใส่อีน่ะ ใส่น้ำจิ้มเด้ชอกใส่ถ้วยมา
จิ้มอยู่เด้ง
มา ชุกแล้วก็ใส่แล้วเนาะ อืม
ดูปิมันรีบเขาคนละกี่เกินไม่รู้ตัวกันคงไป
มันใหม่ไหม้ได้เนาะเออมันใหม่ไหม้ได้นะเว้ย
โอ้ย
อืม
บอกขายยำขายหยังนำเนาะ
ยำมัน
ดำ
ดำมัน
ดี
<laughs>
นึกว่ายำมันนึกว่าดำ
อ๋อเห็ดยำ
มาจาก
เคยเห็ดอยู่บ่ยำนะเธอ
ยำหยัง
ยำแบบเฮายำเฮ็ดยำยุกเฉียวยุกชิ้นทีแล้ว
เฮ้อ
เคยอยู่บ่
พี่ป้องตัวอยู่ลม
ยาแล้ว
เออ
อืม
อ๋อ
โอ้ย
คือแล้วคือแล้ว กินนะไม่มันเอาเมียนเด้อเมียนให้เอ้ยติ๊กไล่เงินเด้อ อย่าไปลักถิ่มไม่ได้ไล่เงินบ่จุบได้
บ่ไปหาใหม่มาเพิ่มอีกดิ
โอ้น้องเตี้ยเฮ็ดเส้นสิไปหาไม้มาเพิ่มมานี่ ใครสิเป็นคนจ่ายคำจ่ายหาไม้มาเพิ่มมานี่
เตี้ยใจ
ไม่ไล่คือเก่า
บอ ตะบัวแล้วใจอะไรเนาะชาบัว
โอ้ยให้สะบัวบ่จ่าย
มาพี่มาพี่
ใครนะลูกค้า
เออลูกค้าแล้วทางนี้
อย่าอยู่หัน มาพี่ขาจะหลอกก็เอาค่ะว่า
<laughs> อืม มีแต่ว่าน้องเตี้ยไปหาเก็บไม้มาเพิ่มในตัวอันเพิ่มไม้นะให้สะบัวจ่ายบ่
ขายเฮ็ดก็เอาว่าซั่นเฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก
งานเข่าเลยได้เนาะ
อืม ยังเฮ็ดปวกออกใช่บ่
ออกอะไรชาวไร่พอเห็นเมื่อวานให้เจ้าขายป้าก็มันอยู่หนัก
เฮ็ดปวกยังไงนะ
ปวกกันน้อยนี่แหละ
อืมเห็ดปวกจิก
เฮ็ดปวกจิกนี้
แม่น
เออเฮ็ดปวกจิกออก
น้อยได้ก็ข้านขูด
อืม
มาเมื่อวานบ้าว่าซั่นเฮ็ดออกอยู่นี่เนาะว่ะ
บ่น้องปลาไปหาอยู่บ่นะ ฮอดบ่ไปซ้ำนอนตื่นสวยเลย
สวยแล้วเดี๋ยวนี้ 7 โมงจึงตื่น
คือตื่นสวยแท้เดี๋ยวนี้นะ อยากนอน เมื่อยบ่
เมื่อไปไหลงัวแล้วกับอันน่ะเมื่อจมเมื่อเตี้ยวแล้วว่า
จม
อันยันแล้วเขาหักแปดนั่นนะ
จมได้ยังเอเตี้ย
น้องเตี้ยให้น้องปลาจมยังอะนะ
คอยพาเราไปเลี้ยงงัว
เออจะพาเราไปเลี้ยงงัว เราบ่อยากไป
เรายังนอน
พอแล้วค่ะมันสุกเลยค่ะมันใหม่แล้วค่ะลูกพอแล้ว
ป้าจนดำ เออยังครั้งนึง
ไฟแห้งน่ะพริกเรื่อย มันดำน่ะมันขิวควันไฟแล้ว ถ้าน้ำจิ้มมาก่อนเอ้ยติ๊กยังแต่น้ำจิ้มอยู่พี่น้องเลย
งัวกระยากมันนี่
พี่น้องเนาะ
แมวได้บ่แม่นควาย
เออใหม่ลายบ่แซ่บ
บ่สุกนะ
สะพูบ่เลยมาดิดบ่นะ เพิ่นบ่ได้มา โอ้เพิ่นห่อกระต้มเนาะมัน เออ มีแต่ท่าอันนั่นได้เนาะมีแต่ท่าอัน น้ำจิ้มบัดนี้พี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มนี่ต้องปรุงอีหยังเพิ่มบ่หรือว่าเอาทอนเฮาซื้อมานะ
ชื่อจะถุงนะ สองถุง พอบ่สองถุง
เยอะขึ้นมานี่ก็คนมา หลายสับสลาบอยู่ เนาะพี่น้องเลย
ไปแล้วก็ คนหาถุงบ่เห็นเพื่อนเอาใส่ถุงอยู่
ไปซื้อเคยอาบ่
คือลงช่วง3 โมงนี่เอ้ยติ๊กลงก่อนแม่นบ่
7 โมงถึงหอยก็ลงมา
7 โมงคอยก็ลงเปลี่ยนฉันคอยอาบน้ำแล้วอีก
7 โมงแหละ7 โมงที่เจ้าลงไปขายเปลี่ยนเอ้ยติ๊ก เอ้ยติ๊กขึ้นมาอาบน้ำบัดนี้อ๋อเปลี่ยนกัน
รับกัน
ชอบเราลงนี่ก็
มาเต้น
3-4 ชั่วโมงแล้ว
3-4 ชั่วโมงหมดแล้วแบบคนแต่งหน้านะ มันโดน
ใครแต่งหน้าเฮิงที่สุด
เป็นติ๊ก
คอยเขียวเกิน5 นาที
แต่งามแน่ว่าเป็นผู้สาวขายเครื่องเห็นว่า
ทาอยู่ว่าเป็น
เขายันผู้บ่าวบ่ซื้อซอยยันกระแป้งรุดใส่
มันจริงคิว
ถ้าว่าลงไปตั้งห้านแล้ว
ถึงขันยังไม่ทันจิ้มน้ำจิ้มก็แซ่บอยู่เนาะคนหลอกเนาะ
ลงไปอยู่ห้านแล้วต้องทอดเอาโลด ทอดแล้วบัดให้
จะแบบ
ทอดแล้วมาน้ำมันมันเด็ด
ทอดแล้วมาเสิร์ฟไว้บัดนี้
โอ้ทั้งสติ๊กถือน้ำจิ้มลงมาแล้วพี่น้องเลย
เอามาเลย
นั่นบ่น้ำจิ้มเจ้าน่ะสติ๊ก
โอ้ยจุ่มจนบะท่วมพ้นน้ำจิ้ม
สองถุงผู้ได้ยาย
สองถุงบ่นะ ไปเอาขึ้นมายายกินบาทนี้ขึ้นมา
ชงทุงบ่นะ
ขางแม่น้ำอีกอ่ะ
เอาลงขายอยู่บุญบ่
แม่น
แต่ละไปแล้วมันช้า
ตั้งสูงๆ แน่ลูก เออ
มาเพิ่นกับเขาลง
อ่ะ เอาแม่ ใส่บักขี้ดื้อนะ เออ เอาตัวไหนลูก เอา เอาเด้อ เอา เอา เอา
เอาอันเดียว
เอา
เอาอันเดียว
เออ เอาโลด เอาโลด
พอแล้ว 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 โอ้
น้ำจิ้ม เอาไข่ ไข่เพิ่นปะ ให้ลาวได้จ่าย ถ้าเอาหลายก็ลาวได้จ่าย แม่นบ่
บ่ผ่านแท้ๆ มื้อแลง
มื้อแลงจะบ่ผ่าน
บ่หัวก็ได้หน่อย เออ
คำเดือน
เอาเองนี่ก็ยอมมือจะกู้ฝนตกเด้อ อีฝนนี่ก็มาว่าเอาแล้ว
บ่ ถ้วยมาใส่ลูกเอ้ย
ยังบ่ตก 8 9 โมงก็บ่เกิน 10 โมง
ใส่ผ้ามันนะลูก เออ เออ
ปลาเผาปลาออกนะ
จุ่ม จุ่มไปให้น้องน้อยนั่นแน่ลูก
ตับมันมันได้ มันหลุดแต่บ่ได้กินได้ล่ะ เอาใหม่ไหม
เออ ยาย จุ่มจุ่มเนี่ยยายไปให้เพิ่นกินแล้วลูก แล้วนับเบิ่งเด้อ จักไม้เด้อ บ่ได้นับได้นี่นะ
คันลูกบ่ได้ไปทางไหนยังลงทุนให้เขาหลายเลย
โอ้
แรงยังเฮ็ดให้เขาอยู่เลย
บ่
เขาบ่ได้ไปทางไหน
เออ จิ้มจิ้มใส่ถ้วยเลย เอาไปตั้งไว้แล้วเพิ่นอยากก็กินด้วย
เองนี่คันได้หน่อยจะไม่มือเฮือนมัน
เออ
คันมือตัวนี้ใบไปหามีแห้งแน่ เดี๋ยวนี่ฮะ ราคาตัวว่าสิเอาบักจอยนี่เลยใบไป ยันแม่เอาบักจอย
ซีมมาก่อนพี่น้องเอ้ย
คันมึงไปบ่มีเงินบักจอยเอาลูกว่าเถอะใบไปขายแม่แต่เก่าบ่มีเงินมาจังมือ ขายแล้วก็มามือเปล่า เออ
อืม
บักจอยไปโฆษณา
เป็นอะไร เยี่ยม
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซื้อเอานี่ก็แซ่บอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ออกส้มๆ หวานๆ ขายดีแน่นอนบ่แลง
แน่นอน
ถ้ามันนำน้องปลาซ้ำเป็นคนขายก็โห ซ้ำสิโฆษณาลูกชิ้นเด้อ ลูกชิ้นเด้อว่ะ
พยางกระโตกแล่นไปลัดหน้าเขาหั้นแล้ว
โจงกระโตกแล่นเนาะ ลัดให้เขาซื้อซอยเนาะ เออ ตั้งไปนั่งตั้งไปหั่นหลายๆ เอากินแล้วเลิก อยากกินแล้วเลิกเอ้ย อ้ายนะ กินโลด กินโลด เออ ย่านเฮาไล่เงินนำบ่ เฮาบ่ไล่หรอก
10 11 2 3 4 15
จักไม้ลูก จักไม้
15 ไม้
รวมเบิด 15 ไม้บ่ สติ๊ก 15 ไม้เป็นเงินเท่าใด เลย
เออ
แม่นแล้วเนาะ ไม้ละ 3,000 เนาะ ว้าวๆ ไป ฮอนดอกนี่เด้ ไม้ 2,000
ฮอนดอกกะจักไม้
ฮอนดอกกะ 10,000
ฮอนดอกบ่
ฮอนดอกห้าไม้
ห้าไม้
ต้อง
ห้าไม้
เลย ฮอนดอกห้าไม้
ตัวละ ต้นไม้ 3,000 กับ 15,000
บ่มีจักไม้รวมหมด
ห้าไม้ สามห้า 15
บ่แม่น
นี่เด้ลูกชิ้นนะ แล้วก็แต่ง
3,000 คือกัน
สาม
10 ไม้รวมหมด ทั้งอัน
12
อันนี้นี่
12
เออ 15 ทั้งฮอนดอกเด้
มาแม่
ชื่อให้ได้นะ
ได้ข่อยซื้อให้กินบ่มีไผกินข่อยน้อยใจข่อยเมื่อใด
อย่าเข้าน้อยใจไปพี่นะ
อ้ายเนาะข่อยอุตส่าห์อุดหนุนอันครั้งแรกได้นี่ ข่อยได้ข่อย
แม่พร้อม
ข่อยอุดหนุนทำอิฐนั่น
ไปให้แม่บัวได้แม่
ลงไปขายบ่แรงไล่ขายดีได้บ่แรงนี่ เออจุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่มน้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำจุ่ม
พอดีไม้3,000น่ะ11เนาะแล้วก็ไม้2,000น่ะห้าไม้รวมแล้วเป็น เท่าไรน้องป้าไล่หัวแม่ค้า
จักแล้วข่อยบ่ได้เป็นเลขจ้ะ
เอ้ายังนักหน่วงบัดนี้ขายเครื่องให้เอ้ยติ๊กบ่รูปแปรรูปแปดบ่บัดนี้ พอดีเป็น40เท่าไรลูกจะว่านะเออขอบใจเด้อลูกเด้อ43,000บ่
แม่
อืม
เจ้ามาซื้อตลาดเลยเนาะ บ่ได้หาใส่ถุงให้เจ้า
ไปให้แม่บัวได้แม่
แล้วกินกับปิ้นอ้วนพี่เด็กว่า
ว่า
จักแซ่บบ่แซ่บเนาะปิ้นหลังใช่ เอากินนะแม่น้ำถ้วยนะบ่กินบ่บ่กินแล้วเอามาพี่
ถ้าบัวก็หายแต่เม็กได้ชื่อจักซื้อซอยในเตี้ยยังหาหกไม้
เอาน้องมินตากินได้
ก่อนได้บ่
อ๋อยังยืม
เอาแม่นะมินตา
ไปหนึ่งยังบ่
เอาแม่ล่ะ
บ่เอาเลยเอาเลย เอาเลย กินเลยเจ้า
สะบัวเราย่านเราได้จ่ายเงิน <laughs> เราก็เลยบอก
แล้วเนาะ
ให้ป้า
กินติ๊กติ๊ก
ให้เจ้า กินไหมเอ้ย
ได้เพิ่นจ่ายนะ
อันน่ะเอื้อยยังก็อันน่ะเมียสร้างบ่นั่นน่ะ เมียสร้างบ่
แม่ช่าง
เออมายังมานำผัวบ่
มาแต่บ้าน
โอ้จะมานำผัวนะ
เข้ามา
โอ้กินแม่กินแม่ให้อีหลานั่นอีกนะ
สองไม้เลย
เออเอารถเอารถกินกิน ใช่อันน่ะ น้องติ๊กน้องเตี้ยได้กินแล้ว
ไปนะลงเลย
เฮ้ยรถล่มบ่น่ะ โอ้เกือบรถล่มแล้วตกใจเบิด โอ้ ผู้สาวแถวนี้กำลังตาตั้ง
กำลังสิไปเก็บ
เอากินกินกิน
บ่ลบก็อยากช่วยกันเนาะของเฮาอ่ะ ที่ไผที่มันน่ะนะ
เขาก็อยากไปเบิ้งเนาะ
ร่วมกับพ่อเลยเขานอนซอย
แม่นบ่
แบบนี้
แบบนี้
เขาก็
ไปอยู่ในบ้านเองเนาะไปหล่อเด้
ที่ตัวหันก็มี
น้องติ๊กอ่ะ อันนี้แม่ไล่สนับสนุนเด้อซื้อซอยเด้อเด้อ ฮะ
อายุเท่าไหร่
อ้าว43จะทอนแม่เท่าไหร่ซะ
งับแต่นี่เฮาสิปิ้ง
ไป
เราย่านไฟใหม่ของ
พอดีเห็นน้องเพิ่นเฮ็ดแนวกินก็เลยเฮ็ดแนวขายเพิ่นพี่น้องเนาะก็เลยซื้อซอยเพิ่นมาสั่น ไป้าซะพ่อแม่พี่น้องเลยให้ทางน้องเพิ่นปิ้ง ไว้เตรียมขายมะแรงว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยป้าสาแม่จะได้จบคลิปแล้วฉันเนาะ
ขอบใจเด้อที่ซื้อกินแล้วก็ซื้อซอยขนาดก็มาอุดหนุนใหม่
โดย
สนับสนุน
สนับสนุนโดยเจ้า
สนับสนุนลูกไม้
โดยขอบใจอันนี้เงินทอนพี่น้องเนาะซื้อซอยน้องเพิ่นเบิด40 ปลายพันพี่น้องเลย ป้าสาจะได้ปิดคลิปเนาะสะเนาะลาป้าลาลุงก่อนลูก สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ ผู้ทางนั้นก็กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยพี่น้องเลย เป็นไงแม่ตู้แซ่บอยู่บ่ แซ่บเนาะ ขายดีเนาะบะแรงนี่จุบเบิดแน่นอนเลยบะแรงนี่
ขอให้ขายหมดเด้อ
โดยเนาะป้าสาหัสจะได้ปิดคลิปเนาะสะเนาะโดยสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน โดยพี่น้องเลยเนาะไปโอเคพี่น้องเลย เอาก็จะได้ปิดคลิปเนาะเพราะว่า มาเมื่อนี้พอดีถึกมือเพิ่น ห่อกระต้มขนมเตรียม ตักบาตรมื้ออื่นพี่น้องเนาะหากแต่เตรียมเครื่องขายนี่ก็สิลงไปขายเพิ่นครบเพิ่นงานมาแรงว่าซั่นพี่น้องเลย โดยทางเฮือนน้องติ๊กกับแขกคนก็ มาเต้าบ่โฮมหลายแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่ะจังไดโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอบมุกขอบใจขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามมาชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายดี